จุดเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่ตอนที่ใครมาลิขิตและไม่ใช่ตอนที่เรายังมีสินอยู่แค่นั้นแต่เป็นตอนที่เราเดินทางผิดตอนที่ทำอะไรโดยไม่คิดมันเลยไม่ผิดที่เธอจำไว้ ก็เวลาที่ผ่านมา ก็แค่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้สนคนรอบตัวก็เท่านั้น ก็แค่คิดว่าเธอจะไม่ไปแต่สุดท้ายเธอนั้นเลือกไป ก็แค่อยากย้อนเวลาอดีตก็เท่านั้นแค่อยากย้อนเวลากลับไปในตอนนั้นที่เธอไม่มีใคร เธอจะได้ไม่ต้องมาเจอกับคนอย่างฉันในตอนนั้นเธอไม่ต้องห่วงเลยเพราะอาจมีคนพร้อมดูแลเธอ ถ้าเป็นไปได้อย่ามาเจอคนแบบฉัน ขอย้อนอดีตกลับหลั
เมื่อถึงสักวันหนึ่งที่เธอจะบอกว่าอยู่กับเขาและรู้สึกดีและผมก็ต้องทำใจแต่ก่อนจะไปผมขอสักทีมันจะไม่มีอีกที่เสกความผิดพลาดเป็นข้ออ้างและผมจะไม่บอกว่าที่ทำไปเป็นเพราะผมว่างผมจะไม่ขอโอกาสให้เธอคิดถึงเรื่องของวันๆแต่ผมขอบอกเธอครั้งสุดท้ายว่ารักที่สุดในจักรวาล
ง
มันผิดที่ฉันเองที่เข้าไปทักแค่อยากจะขอเวลาสักพักตอนแรกแค่อยากจะฝากอยู่ๆไปก็กลายเป็นมาอีกสักพักก็กลายเป็นหักนั้นไปทำตัวร้ายเธอเลยบอกว่าอยากจะพา เธอบอกฉันว่าอยากจะพา
แค่อยากย้อนเวลากลับไปในตอนนั้นที่เธอไม่มีใคร เธอจะได้ไม่ต้องมาเจอกับคนอย่างฉันในตอนนั้นเธอไม่ต้องห่วงเลยเพราะอาจมีคนพร้อมดูแลเธอ ถ้าเป็นไปได้อย่ามาเจอคนแบบฉัน
เธอเหมือน item rare ที่มันหายากและอยากจะปกป้อง แต่ผมก็ทำไม่ได้สักทีเพราะความคิดผมมันบกพร่อง อยากมีเหมือนหนังไซไฟที่มี item เป็นเครื่องย้อนกาลเวลา ผมจะไม่แก้ไขอะไร แต่ผมจะไม่ดึงเธอกลับมา ความฝันที่อยากจะทำก็ต้องปล่อยมันไป เพื่อนบอกกี่ครั้งก็ไม่เคยจะฟังว่าอย่าไปเล่นกับไฟ เธอเลยต้องเดินจากไปโดยไม่คิดจะสนอะไร และเธอไม่ฟังไม่สนใจว่าคนที่ห้ามจะเป็นใคร คิดถึงวันๆแล้วมองวันนี้มันไม่เหมือนก่อนจะไปกินข้าวหรือดูหนังก็จะมีเธออยู่ด้วยตลอด มันคงยากที่จะหาใครมากอด เพราะตอนนี้ไม่มีใครนอกจากเพื่อนที่คอยปลอบ ตอนที่อยู่ด้วยกันก็มีแต่ชินชาทำตัวไม่ดีขึ้นทุกวันให้เธอเห็นจนชินตา สิ่งที่คิดได้ตอนนี้ก่อนที่เธอจะจากลา ขอให้เราไม่รู้จักกันจะได้ไม่ต้องทำเธอเสียน้ำตา
แค่อยากย้อนเวลากลับไปในตอนนั้นที่เธอไม่มีใคร เธอจะได้ไม่ต้องมาเจอกับคนอย่างฉันในตอนนั้นเธอไม่ต้องห่วงเลยเพราะอาจมีคนพร้อมดูแลเธอ ถ้าเป็นไปได้อย่ามาเจอคนแบบฉันเป็นไปได้อย่ามาเจอคนขอย้อนอดีตกันละถ้าเป็นไปได้อย่ามาเจอคนแบบฉัน แค่อยากย้อนเวลากลับไปในตอนนั้นที่เธอไม่มีใคร เธอจะได้ไม่ต้องมาเจอกับคนอย่างฉันในตอนนั้นเธอไม่ต้องห่วงเลยเพราะอาจมีคนพร้อมดูแลเธอ ถ้าเป็นไปได้อย่ามาเจอคนแบบฉัน
Update list, summer event, caret, more information displayed in-game, caret, new mission, berserk mount task, new orbs, new units. Guts, six bleed D M G, not S U M M O N A B L E evolved from four star, Asta five, Itadori five, Yusuke five plus more. Others. Fixed Blackbeard slow U I changes, quality of life changes, bug fixes, Vosh revamp plus common drop from Namek stage one new code, Mister Worldwide three hundred gems.
อัปเดตรายการ กิจกรรมฤดูร้อน เครื่องหมายหมวกข้อมูลเพิ่มเติมที่แสดงในเกม เครื่องหมายหมวกภารกิจใหม่ Berserk Mount Task ลูกกลมใหม่หน่วยใหม่ อุสหก B L E E D D M G ไม่สามารถเรียกได้ วิวัฒนาการจากสี่สตาร์ แอสตา ห้า อิทาโดริ ห้า ยุสุเกะ ห้า บวกมากกว่า คนอื่น แก้ไขหนวดดำให้ช้าลง ยู ไอ การเปลี่ยนแปลงคุณภาพของการเปลี่ยนแปลงชีวิตแก้ไขข้อผิดพลาดแวตรีแวมบวกคอมมอนดรอปจากนาเมกสเตทหนึ่งรหัสใหม่ เมื่อเวอร์ไวสามร้อย จี อี เอ็ม เอส
นั่นแหละครับ อัปเดตใหม่ ก็สวัสดีนะครับ ผมก็รอด สองพันยี่สิบเอ็ด Movie Game Music เอส เอส สี่ นะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กันในเกม ROBLOX นะครับ กับ Map All Star Tower Defense อัปเดตตีสี่นะครับผม ก็ง่วงครับผม แต่เราก็ยังมา stream นะครับ เพราะผมมาแค่ stream อัปเดตอย่างเดียวนะครับผม ก็วันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากด้วยนะครับผม ไม่รู้มันแก้ bug damage ให้ผมเปล่า ไม่แก้ buff damage นี่ไม่เก็บเพชรไม่ได้เลยเนี่ย เหมือนเดิมอ่ะ ป่ะ เจอในเกมเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดู อ่า อัปเดตใหม่ดีกว่า ไป เข้าเกมเลย
เหมือนหล่อไอ้เวร
มึงหล่อไอ้เวนเก๊กก็ตายมาเยอะแล้วไอ้เหี้ย ผมนี่โคตรหล่อเลย เนี่ย โย
เหมือนหล่อไอ้เวร
ผมนี่โคตรหล่อเลย
เหมือนหล่อไอ้เวร
เหมือนมึงหล่อยเว้น เยอะ เหมือนมึงหล่อยเว้น เหมือนมึงเก๊กไอเว้น เหมือนมึงเท่ไอเว้น เหมือนมึงเก๋าอะไรน่าสนตีนเหมือนมึงหล่อยเว้น เหมือนมึงเก๊กไอเว้น เหมือนมึงเท่ไอเว้น เหมือนมึงเก๋าอะไรน่าสนตีน พอเป็นโลเก๊กไม่เป็นโลเก๊กถ้วยเป็นโลเก๊กเย่ทำโชว์คาบัตรเครดิตเหมือนมึงหล่อไอ้เหี้ยพอเป็นโลเก๊กไม่เป็นโลเก๊กถ้วยเป็นโลเก๊กเย่ทำโชว์คาบัตรเครดิตเหมือนมึงหล่อไอ้เหี้ย
เหมือนหล่อไอ้เวร
ผมนี่โคตรหล่อเลย
เหมือนหล่อไอ้เวร
เหมือนมึงหล่อยเว้น เยอะ เหมือนมึงหล่อยเว้น เหมือนมึงเก๊กไอเว้น เหมือนมึงเท่ไอเว้น เหมือนมึงเก๋าอะไรน่าสนตีนเหมือนมึงหล่อยเว้น เหมือนมึงเก๊กไอเว้น เหมือนมึงเท่ไอเว้น เหมือนมึงเก๋าอะไรน่าสนตีน พอเป็นโลเก๊กไม่เป็นโลเก๊กถ้วยเป็นโลเก๊กเย่ทำโชว์คาบัตรเครดิตเหมือนมึงหล่อไอ้เหี้ยพอเป็นโลเก๊กไม่เป็นโลเก๊กถ้วยเป็นโลเก๊กเย่ทำโชว์คาบัตรเครดิตเหมือนมึงหล่อไอ้เหี้ย เหมือนมึงหล่อยเว้น เหมือนมึงเก๊กไอเว้น เหมือนมึงเท่ไอเว้น เหมือนมึงเก๋าอะไรน่าสนตีน พอเป็นโลเก๊กไม่เป็นโลเก๊กถ้วยเป็นโลเก๊กเย่ทำโชว์คาบัตรเครดิตเหมือนมึงหล่อไอ้เหี้ย
เหมือนหล่อไอ้เวร
ผมนี่โคตรหล่อเลย
เหมือนหล่อไอ้เวร
เหมือนมึงหล่อยเว้น เยอะ เก๊กก็ตายมาเยอะแล้วไอ้เหี้ย ผมนี่โคตรหล่อเลย
เหมือนหล่อไอ้เวร
ฉันมองเธอ อะอยู่ตรงนี้ไม่มีผู้ใดให้ความสนใจไม่มีใครรู้เพราะทำได้เพียงแค่เฝ้ามองเธอเท่านั้นเพราะฉันมันคนที่คนไม่รู้จักคนที่คนไม่รู้จัก yeah ชื่อเธอว่าอะไรนามสกุลบ้านอยู่ไหนฉันก็รู้นี่เจอกันประจำสนิทสนมกลมกลืนแต่ยังฝืนทนอยู่ทุกทีผมรู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักผมผมไม่ทักคุณไม่ทักเราไม่ทักรอเวลาอีกสักพักคงจะ fuck up สิครับแล้วเมื่อไรเราจะรู้จักกันนะครับ คนที่คุณไม่รู้จักถ้าไม่มองและไม่ร้องและเมื่อไรคุณจะรู้จักผลสุดท้ายเดี๋ยวก็ตายกลายเป็นยายไม่มีแรงที่จะรักก็จะเสียดายเราไม่ได้เป็นอมตะนะเข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป รู้ดีสักวันหนึ่งเธอก็มีใหม่แต่ว่าฉันยังไม่อยากจะคิดว่าชีวิตตอนนี้ ก็ยังไม่มีใครกลางคืนมันเหงาตอนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้ให้นอนด้วยกันกลางคืนมันเหงาตอนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้ให้นอนด้วยกัน ในวันที่โหดร้ายก็มีแต่เธอช่วยปลอบเป็นปลายฝนปนหนาวเป็นเช้าที่มีเมฆหมอกเป็นปลายทางของฉันเป็นฝันเป็นทางออกเป็นดอกไม้งามล้นคนหมายปองเข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป รู้ดีสักวันหนึ่งเธอก็มีใหม่แต่ว่าฉันยังไม่อยากจะคิดว่าชีวิตตอนนี้ ยังไม่มีใคร กลางคืนมันเหงาตอนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้ให้นอนด้วยกัน กลางคืนมันเหงาตอนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้ให้นอนด้วยกัน จบจนจะเช้ายังนอนไม่หลับคิดถึงโอโหเงาจัดอยากจะรู้เธอเป็นหรือเปล่าตอนไม่ได้พบได้เจอได้กล่าวได้คิดถึงก็ดีเท่าไหร่อย่านะอย่าเพิ่งหาใหม่ที่รักเธอรอฉันก่อนฉันคือผู้ชายที่เธอฝันใฝ่กอดกันมันอบอุ่นคลายหนาวนอนนุ่นแต่ขณะที่เธอกำลังหาวตอนฉันหลับเธอก็ปลุกในตอนเช้ายามฉันกลับเธอก็แค่จูบลาเบาๆ baby ตอนเธอเอาแต่ใจต้องการแค่เธอฉันไม่ต้องการอื่นใดเธออยู่ไหนตอนหาจะกลายเป็นหมื่นไม้ฉันก็จะรีบไปหาเธอแล้วจะเจอกันเมื่อไหร่ yeah กลางคืนมันเหงาตอนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้ให้นอนด้วยกัน กลางคืนมันเหงาตอนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้ให้นอนด้วยกัน ยังไม่มี เอ้เอ้ The fun yeah เข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป รู้ดีสักวันหนึ่งเธอก็มีใหม่แต่ว่าฉันยังไม่อยากจะคิดว่าชีวิตตอนนี้ยังไม่มีใคร
จบง่ายนะนี่ ไม่ยากนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแบบนี้ ไม่ยากเท่าไหร่นะด่านนี้ แต่ เราไม่ไหวคนเดียว โอ้โหเลือดโอ้โหเลือดโอ้โหเลือดมหาศาลมาก เจ็ดร้อยจะไหวไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ไหวอยู่ รอบนี้เราไหวอยู่ รอบนี้ก็ยังไหว อ่ะเรา มันมีที่วางนี่ บนเพียบเลย
Delícia, delícia. The fun, yeah. The fun, yeah.
ไม่ไหวคนเดียวไม่ไหว เลิกเถอะ <laughs> เพราะเราเปิดมึงด้วยแหละ ก็อ่ะเล่นด่านนี้ถือว่าสนุก คนเดียวได้แปดเวฟครับผมนี่ครั้งแรกนะครับ ไปไปดูอย่างอื่นบ้าง มันเดี๋ยวนะเห็นมันบอกว่ามันอัพอะไรบ้างวะ เนี่ยแล้วพี่ก็ไม่ได้เลย ไหนไปดู challenge ดิ challenge มาใหม่ไหม ไม่มี challenge ใหม่ มี challenge เดิม เฮ้ยแข็งหอย พรุ่งนี้เราก็ค่อยมาเล่นใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ ขอจบ stream ก่อนละกัน สวัสดีครับ
เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ จิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมต